พระอาจารย์อาจารย์ได้พนน,นาอนิสง์ของการฟังธรรมไว้ว่าสัตตโนสัตรมังสุตวาสัพพสมิงชินะสาสนีกบปานิสตะสหัสสานิทุกติงโสณคัจจติบุคคลใดได้สดับพระสัทธธรรมของพระศาสดาในพระศาสนา ของสมเด็จพระชินเจ้าทั้งปวงบุคคลนั้นย่อมไม่ไปสู่ทุกกติตลอดแสนกับที่กล่าวว่าไม่ไปสู่ทุกติตลอดแสนกับหมายความว่าธรรมะของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์แม้มีมากมายถึง84,000ื่นรร่พันมคันแต่คำสอนหลักคือ ทรงสอนในละจากบาปอากุศลทุกชนิดให้สั่งสมความดีทุกอย่างและทำจิตให้ผ่องใสเมื่อตั้งใจฟังธรรมแล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังบุญที่เกิดจากการประพฤติธรรมนั้นจะเกื้อหนุนให้เราไม่ไปสู่ทุกขติเลยมีตัวอย่างของพระอริยเจ้าหลายองค์ที่หลวงพ่อ เคยนำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันอยู่บ่อยๆว่าตลอดแสนกับนั้นท่านไม่ไปสู่ทุขติเลยจะเวียนวนอยู่ในสุกติภูมิอย่างเดียวคือในมนุษยโลกและเทวโลกเท่านั้นพอบรมีแก,ก่กล่าพบชาติสุดท้ายนั่งสมาธิยังไม่ทันเมื่อยเลย หลุดพ้นจากอสวกิเลสเป็นพระอระหันต์แล้วนี่ก็เป็นพระอานิสงส์ของการฟังธรรมครั้นฟังแล้วเกิดจิตเลื่อมใสจึงได้ทำบุญกับพระพุทธองค์บนนั้นยังส่งผลต่อๆกันเรื่อยมายาวนานถึงหนึ่งแสนกับทีเดียวนะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อ มีตัวอย่างอนิสงส์จากการฟังธรรมของจอมจโจรปริศาสตมาเล่าสู่ลูกๆได้รับฟังกันวัาธรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสามารถทำให้โจรผู้มีใจเหี้ยมโหดกลับใจมาเป็นผู้มีจิตอ่อนโยนเมตตาต่อสัตว์อื่นอย่างไรบ้างความเดิมจากครั้งที่แล้ว หลวงพ่อไี่เ่าถึงตอนที่โจรปิสัตถามว่าสตารหาคาถาคืออะไรพระโพธิสัทว์หลังจากสนทน,นากับจอมโจรได้ระยะหนึ่งแล้วทรงทราบว่าบัดนี้โจรปิสัตมีจิตใจอ่อนโยนลงมากเหมาะสมจะเป็นภาชนะรองรับธรรมะที่กำลังจะนำมาสแสดง จึงตรัสว่าดูก่อนสหายรักเพราะฉะนั้นท่านจงตั้งใจเงี่ยโสดสดับให้ดีการสมาคมกับสัตว์ุรุษครั้งเดียวท่านั้นสามารถรักษาผู้สมาคมนั้นไว้ได้แต่การสมาคมกับคนผ่านแม้หลายครั้งก็รักษาไม่ได้การสมาคมหมายถึง พฤติกรรมที่แสดงถึงการพูดหรือทำด้วยกันเช่นร่วมกินร่วมนอนร่วมหุ้นร่วมลงทุนทำธุรกิจรับไว้เป็นเพื่อนรับเป็นภรรยาหรือสามีรับไว้ทำงานเป็นต้นการให้ก็ได้ชื่อว่าสมาคมเช่นให้ความไว้วางใจ ให้คำชมเชยให้ยศให้ตำแหน่งให้หยิบยืมสิ่งของเป็นต้นที่กล่าวว่าการครบหาสมาคมกับสัตวุรุษหรือบัณฑิตนั้นแม้เพียงครั้งเดียวก็สามารถรักษาผู้สมาคมนั้นไว้ได้คือรักษาบุคคลน,นั้นให้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ทำให้รอดพ้นจากทุกข์ในอบายเวียนว่ายตายเกิดในสุกติภูมิแต่เพียงฝ่ายเดียวส่วนครอบคนพานแม้นานเพียงไหนก็ไม่สามารถทำให้เป็นคนดีขึ้นมาได้ในทางตรงข้ามมีแต่ทำให้ชีวิตเสื่อมลงเพราะคนพานชอบชักนำในทางที่ผิดชอบทำในสิ่งที่ไม่ใชุ่ระ แม้พูดดีๆก็โกรธเมื่อคบคนพานมีแต่จะติดเชื้อพานไปด้วยเหมือนใบไม้หอบปลาเน่าใบไม้ก็มีกลิ่นเหม็นฟุ้งตามไปด้วยเพราะคนพานมีลักษณะคิดชั่วพูดชั่วแล้วก็ทำชั่วเป็นปกติจึงควรหลีกเลี่ยงให้ห่างไกลบริษัทตรัสคาถาบทที่สองว่า บุคคลพึงคบสัตบุรุษพึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษเพราะการรู้สัตว์ธรรมของสัตบุรุษย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อมสัตบุรุษก็คือบัณฑิตนั่นแหละคนทั่วไปมักเข้าใจว่าผู้ทีิเรียนเจปริญญาคือบัณฑิตความจริงแล้วนั่นเป็นเพียงบัณฑิตทางโลกเท่านั้นนะจ๊ะ ยังไม่ใช่บัณฑิตที่แท้จริงเพราะผู้ที่ได้รับปริญญาแล้วแต่ความประพฤติไม่ดีอาจไปทำผิดติดคุกติดตารางได้แต่บัณฑิตที่แท้จริงจะเป็นผู้ตั้งใจละชั่วประพฤติชอบประกอบแต่ความดีสามารถป้องกันตนให้พ้นจากทุกในอบายได้คือ ท่านจะเป็นผู้สมบูรณ์ในศีลสมาธิปัญญามีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นครบบริบูรณ์การครบสัตวบุรุษคือหมั่นไปมาหาสู่มันเข้าไปสนน,นาพูดคุยให้ความเกรงออกเกรงใจต่อท่านฟังคำแนะนำนำไปไตรตรองแล้วทดลองปฏิบัติตามนั้นเราก็จะได้พบ แต่ความสุขความเจริญในชีวิตเหมือนผ้าที่ห่อของหอมก็พลอยหอมตลบอบอวนตามไปด้วยพระพิษัทตรัสคถาบทที่สามว่าราชลถที่เขาทำให้วิจิตยังเก่าคลํำคร่าได้แม้สรีละก็เข้าถึงความชราได้เหมือนกันแต่ทำของสัตบุรุษ ไม่เข้าถึงความชราเรื่องนี้สัตตบุรุษกับสัตตบุรุษเท่านั้นที่รู้กันดีหมายความว่าธรรมะของสัตตบุรุษนะเป็นอากาลิโกเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าไม่ล้าสมัยแต่ใหม่เสมอยิ่งน้อมนำไปปฏิบัติก็ยิ่งเกิดประโยชน์สูงสุดต่อบุคคลนั้น ส่วนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆหรือสังขารร่างกายมีเวลาจำกัดในการใช้สอยเพราะต้องเน่าเปือ่อยหุพังไปตามกาลเวลาพระเจ้าสุทสมตรัสคาถาบทสุดท้ายว่าฟ้ากับแผ่นดินอยู่ห่างไกลกันสองากฝั่งของมหาสมุทรเขายังกล่าวว่าห่างไกลกัน ดูก่อนสหายธรรมะของสัตบุรุษและของอาสัตบุรุษนักปราดทั้งหลายกล่าวว่ายังห่างไกลกว่านั้นมากนักเนื่องจากคนพาลมักชักนำไปในทางที่เสื่อมละโลกแล้วก็ต้องสวยทุกทรมานในอบายภูมิเป็นเวลายาวนาน ส่วนผู้ปฏิบัติตามคําของมันดิตก็ไปเสวยสุขจยูนในสุคติภูมิเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานของมันดิตกับมหานรกทั้งแปดขุมโดยเฉพาะโลกันตนรกของคนผ่านนั้นนะอยู่ห่างไกลกันมากทีเดียวนะจ๊ะเมื่อโปริศาได้ฟังแล้วก็คิดว่าคาถาที่เจ้าสุตสมตรัสนั้นเป็นประหนึ่งว่า พระศัพท์ปัญญูพทธเจ้าตรัสเองพระแสดงในเพระสนะโสดมากจะหาฟังที่ไหนในโลกไม่มีแล้วขณะที่คิดไปทั้งเนื้อทั้งตัวก็เต็มไปด้วยปีติซาบซ่านเกิดความเคารพในผู้แสดงทำอย่างสุดซึ้งระดุดว่าเป็นพระชนกผู้ประธานสเวตชัตดทำให้ดําริว่า เราไม่มีเงินทองที่สามารถถวายพระเจ้าสุตสมได้แต่เราจะถวายพระพรคาถาละพรเพื่อเป็นการบูชาธรรมมาแล้วก็กราบทูลว่าคาถาเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์มีพยัญชนะดีพระองตรัสได้ไพระข้าพเจ้าสดับแล้วมีมหาปิติปลื้มใจชื่นใจอิ่มใจ ก็พระเจ้าไม่มีเงินทองไม่มีรัตนชาติที่ควรค่ากับการบูชาธรรมจึงขอถวายพรสี่อย่างแด่พระองค์แทนเห็นไหมจ๊ะว่าการฟังธรรมของโจรบริษาทเป็นเครื่องยืนยันว่าฟังธรรมแล้วปิทบายได้นานเป็นกลับกับเพราะอในสองฟังธรรม ทำให้ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังฟังแล้วก็เข้าใจชัดเจนมากขึ้นขจัดความลังเลสงสัยลงได้เป็นการทําความเห็นให้ตรงทำให้จิตผ่องใสการฟังทำเป็นเหมือนการส่องกระจกเงาซึ่งสาม,มารถสะท้อนหเห็นความสวยงามหรือริ้วรอยบนร่างกายของเราได้ จากคนที่เคยเป็นมิจฉาทิฏฐิก็กลายมาเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลอยากทำตนให้หลุดพ้นจากบาปเมื่อจิตผ่องใสใจแช่อิม่มอยู่ในบุญอย่างนี้สุคติภูมิก็เป็นที่ไปอย่างเดียวไม่ต้องไปสู่เทุกติกันนี่คืปฏิกิรยาลูกโซ่ที่เกิดจากการฟังธรรมนะจ๊ะดังนั้นให้ลูกๆทุกคนมันหาอกาศฟังธรรม ฟังบ่อยๆเหมือนเราต้องรับประทานอาหารทุกวันจึงจะมีสุขภาพแข็งแรงสุขภาพใจจะแข็งแกร่งได้และมั่นคงต่อการทำความดีก็ต้องฟังทำบ่อยๆฟังจนเข้าไปอยู่ในใจและก็นำไปปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลเกิดบนกุศลใหญ่ที่จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ส่วนว่าพรสี่ประการที่พระเจ้าสุทสมจะทรงขอมีเนื้อหาสาระว่าอย่างไรนั้นใไ้ลูกๆทุกคนมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมาหาสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆนให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีมณีอนันจกรวานอนําโนยสุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุขแห่ง ศาสนารวมกันสถาปนามหาธรรมกายเจ